เลเซอร์หมออ้อยครั้งแรกในชีวิต โอ้ยแกหัวใจจะหลุดแล้วคือมันตื่นเต้นอ่ะเข้าใจป่ะว่ามันจะเจ็บป่ะวะดาราผู้ชายเนี่ยเขาทำกันแทบหมดเลยนะทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันอะไปไม่โกนเนี่ยกำลังโกนขนน้องชายของเราอยู่นะครับทุกคนครับเรากำลังจะเริ่มเลเซอร์ขน น้องกันแล้วนะครับ ผมเขินอะแต่ว่าก็จะเป็นจริงนะ น้องหัวเกรียน หูย มัน คือมัน พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคน ทุกคนครับเห็นหน้าปกกันอยู่แล้วใช่ปะ เอาไงดีทุกคนเอาไงดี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 คือเต้จะมารีวิวสิ่งนี้ครับทุกคน เต้จะรีวิว การโกนขนน้องชายครั้งแรกขนหมออ้อย ทุกคนคะ ตอนนี้ใกล้ถึงกังนัมคลินิกแล้วตื่นเต้นมากเลยอะแกตอนนี้พัทยาแล้วไม่ต้องไปกรุงเทพคือใกล้มากแล้วตอนนี้เขามีแบบสาขาถี่มากๆนะครับก็เลยตัดสินใจมาสาขาเซ็นทรัลพัทยาอุ้ยแกหัวใจจะหลุดแล้วคือมันตื่นเต้นอะเข้าใจป่ะว่ามันจะเจ็บป่ะวะแต่ดาราทำกันเยอะมากไม่ต้องกลัวดาราผู้ชายเนี่ยเอาจริงๆป่ะเขาทำกันแทบหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่จะเป็นการรีวิวการทำเลเซอร์บลาซิเลี่ยนหรือการเลเซอร์หมออ้อย ครั้งแรกในชีวิต <laughs> คือเราถามหลายคนมาเลยเว้ยทุกคนคือ influ ดาราที่เป็นผู้ชายนะหรือใครก็แต่ที่แบบเรารู้จักใหม่ๆเราก็ถามว่าเฮ้ยการทำบราซิเลียนมันดีไหมเขาบอกว่าควรทำ
แต่เราไม่ได้ใส่บิกินี่หรือไม่ใส่กางเกงในปะ
ควรทำอยู่ดีทำก็ได้วะแล้วก็คิดอยู่นานมากว่าใครที่จะได้เห็นไม่ใช่ใครที่จะได้เป็นคนทำเลเซอร์ให้ฉันครั้งนี้คิดคิดปิ๊งอ๋อถ้านึกถึงขนต้องนึกถึง กังนัมคลินิกแล้วกังนัมคลินิกมันอยู่กรุงเทพมหานครประกำมอตารัตวงศิลป์ใช่ปะซึ่งเราเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับทุกคนมันก็ดีมากๆเพราะเขาใช้เครื่องที่เป็นแบบ long pulse Nd:YAG นะครับพอ search ดูปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นเลยว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันมีสาขาอยู่ใกล้ๆตรงที่สุดเลยคือพัทยาพัทยานี่คือใกล้บ้านกันมากๆเลยนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นบนก็คือดวงดารามาทำแล้วจ้า
ตรงหน้าแตงพอดีอะ
อีนี่ใครเนี่ยคุณมาก
<laughs>
คุณนะใครเนี่ยตายตายตายแล้วไปอยู่ใกล้เขาด้วย ทุกคนครับตอนนี้ตังก็เข้ามาในห้องเขาเรียบร้อยแล้วซึ่งห้องนี้คือส่วนตัวเลยแล้วก็ให้เราเปลี่ยนเสื้อแล้ว <laughs> ตื่นเต้นอะ มาเปลี่ยนเสื้อก่อนนะทุกคน อุ้ยอันนี้ห้ามดูหมุนกล้องไป มาครับทุกคนเริ่มกันแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับพี่ คน ตื่นเต้นเหมือนกันอะตอนนี้เขาได้กำลัง ใช้บราซิเลียเอ้ย เบลอตอนนี้นะครับพี่เขาใช้ใบมีดโกนเนี่ยกำลังโกนขนน้องชายของเราอยู่นะครับ ก็จะกระจีอยู่นะแต่ก็ไม่ได้รู้สึก เขินอะไรนะเพราะว่าพี่เขาก็แบบ feel เข้าใจปะแกก็ทำงานมาที่นี่นานแล้วอะ ปกติมีคนมาทำเยอะไหมครับพี่
ทำเยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องเขินนะคะ
ผมเขินอะแต่ว่าก็ได้อยู่นะทุกคนก็ไม่ได้เขินขนาดนั้นอะ
ใบมีดโกนนะคะ ใช้ของใหม่นะคะ ใช้เคสต่อเคสค่ะ
อ๋อคือถ้าเกิดใช้เสร็จก็คือทิ้งเลยใช่ไหมครับ ใบมีดโกนนะทุกคนเห็นว่าเนี่ยสีเหลืองๆนะครับคือเขาใช้ใหม่ตลอดเลยนะฮะผมก็เคยมาทำขาตอนนั้นรู้สึกว่าแบบมันนานมากกว่าขนจะขึ้นอันนี้ใช้เป็นเครื่องเดิมเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ รองเท้า ND แยกค่ะ
อ๋อไม่ดีแยกอันนี้เครื่องนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับพี่ประมาณ
อ๋อ ประมาณ 2.5 ล้านบาทค่ะ นำเข้าจากอิตาลีนะคะ ได้รับการรับรองจาก FDA ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา
อ๋อโหถ้าอเมริการรับรองคือจบแล้วทุกคนครับความรู้สึกตอนนี้ตังก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็น feel แบบสบายๆนะทุกคนก็คือเหมือนแบบปกติเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะกระจีเยอะกว่าเดิมหรือมันรู้สึกว่าเขินอะไรเงี้ยนะครับทุกคนพี่เขาก็ชวนคุยปกติแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบแรกๆก็ตื่นเต้นอะแต่หลังๆมันก็ไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นเดี๋ยวต้องลองทำดู <laughs> วันนี้รู้จะวันไหนแล้วก็คือ ทุกคนครับเรากำลังจะเริ่มเลเซอร์ขน น้องกันแล้วนะครับถ้าได้เสียงติดนั่นคือเริ่มแล้วนะน่าเจ็บนะครับพี่ตอนนี้มีลมเย็นๆนะครับ เอานี่เริ่มแล้วเหรอครับ ทุกคนนะคือต้องไม่รู้สึกอะไรเลยแบบ พี่ทำจริงวะเนี่ยอยากให้รู้ว่าไม่ทำนะ <laughs> รู้สึกว่าลมมันเย็น จบคือรีวิวก็คือรีวิวแค่มันเย็นแค่นั้นเลยเหรอมันไม่มีอะไรเลย คุยทุกคนต้องคิดว่าตรงจุดของน้องเราเนี่ยมันจะบางนะหมายถึงว่าถ้ามันบางมันน่าจะเจ็บแต่ทุกคนเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด เนี่ยอันนี้คือเสียงที่พี่เขาเริ่มทำแล้วนะ ผมสามารถนอนได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ สามารถนอนชิลๆสบายๆได้เลยค่ะ ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะ
ไม่รู้สึกเลยเพราะเรื่องจริง คือเครื่องไม่เจ็บไม่ใช่ว่ามันไม่ถึงนะหลายคนจะอุ้ยมันไม่เจ็บมันก็เลยไม่เข้าถึงรากลึกเครื่องตัวเนี้ยมันถึงรากจริงๆทุกคนเพราะนั้นเคยมาทำหนวดกับมาทำพวกหน้าขนหน้าอกมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ที่ไม่เจ็บเนี่ยอาจจะเป็นเพราะลมด้วยหรือเปล่าครับพี่
ใช่ค่ะ ของเรามีลมเย็นเป่านะคะ
เฮ้ยนี่คือนอนชิลได้เลยอะตอนแรกที่เรามารู้สึกว่ามันน่าจะมีความเขินมันน่าจะมีความแบบคือพี่เขาเข้าใจว่าแกมันไม่นอกจากแม่นอกจากพ่อมันก็ไม่มีใครเห็นนะแต่ว่าเนี้ยคือพี่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบคือพี่เขาไม่เล่นอะไรของเราเข้าใจปะจบมันไม่รู้สึกเจ็บเลยทุกคนแบบเลยนะมันไม่รู้เจ็บเจ็บเลยจะถ่ายให้ดูเหลือเกินว่าไม่ได้นะทุกคนนะ
ตอนนี้ลูกค้ารู้สึกยังไงคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยครับตอนนี้ก็เริ่มจะหลับแล้ว คือพี่อ๋อพี่ก็จะคอยถาม recheck ตลอดเลยใช่ไหมโอ้ยดีอะบางที่คือทำให้เสร็จแต่ไม่ recheck แต่นี่คือ recheck ตลอดว่าจะยังไกลยังแม่ใกล้แล้วนะหนูอะไรอย่างเงี้ยคือพี่จะ recheck ตลอดตอนนี้ก็คือหายห่วง ตอนเนี้ยน้องหัวเกรียน นอนดีกว่า
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเสร็จแล้วเหรอครับ
นะคะใช่ค่ะ
โอ้ยไวมากโอเคครับขอบคุณครับอันนี้หูย มันเนียนมากเลยอะสะอาดเหมือนเด็กผมเป็นเด็กไหมครับ
เหมือนค่ะ
หมายถึงว่ามันสะอาดเหมือนเด็กนะอย่างอื่นไม่เด็ก โอเคครับ ทุกคน คือมัน เนียน มันเนียนมากเลยอ่ะหุยดีอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกการทำขนแบบบราซิเลียนนะครับทุกคนจะบอกว่ามันเนียนมากทุกคนแล้วเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันแบบมันจะแบบติดคาที่ขาไหมเดี๋ยวอีกทีนึงนะ ที่นี่ก็จะมีตู้นมด้วยนะครับทุกคนสามารถหยิบเลือกกินได้เลยก็จะเป็นพวกดัชมิลโยเกิร์ตนมน้ำเลยคือมีหมดเลยนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับแล้วแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันเมื่อระหว่างวันหรือว่า 2-3 วันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนที่มาทำบราซิเลียนครั้งแรกนะครับทุกคนมันไม่ได้เขินขนาดนั้นนะ feel ความรู้สึกมันเป็น feel เหมือนแบบแค่ก้าวผ่านคำแรกอะแค่แบบกึกแล้วคือหายแล้วคือแบบไม่เขินไม่อะไรเลยอะแค่ครั้งแรกจริงๆอะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่กล้าทำก็เตรียมใจนิดนึงมันไม่เจ็บเลยเว้ยทุกคนคือสิ่งที่เราคิดมาคือมันเจ็บแต่มันไม่ยังไม่เจ็บเลยจริงๆอะตอนนี้ยังถ่ายต้องพยายามเดินตลอดทุกคนเพราะว่าต้องอยากให้แบบรู้ feel เว้ยว่า feel เราอะมันจะแบบเจ็บไหมหรือว่ามันจะคันไหมหรือมันจะดุกดิกไหมอะไรเงี้ยเพราะบางคนเขารีวิวว่าแค่ครั้งแรกมันก็มีการคันมีการเจ็บแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ต้องพยายามนั่งดูอยู่ว่ามันมีการคันไหมแต่มันก็ไม่ได้คันอะไรเว้ยทุกคนมันก็ปกติเลยมันเหมือนคนแบบเหมือนใช้ชีวิตปกติเหมือนคนแบบไปโกนขนปกติมาเลยนะครับทุกคนนั่นแหละ
2 hours later.
2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับทุกคนคือไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ยคือจะบอกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนแบบเหมือนเด็กอะทุกคนต้องเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงมันเป็น feel แบบอยากให้ทุกคนเห็นนะไม่ได้ เห็นได้ไม่ ใครเห็นดูที่บ้านจบรอเล่น โอ้ย ทุกคนครับเขินอะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับทุกคนที่อยู่ในวงการบันหรือแบบอินฟลูเอนหรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่า TikToker อะไรเงี้ยเขาแนะนำตลอดว่าควรสิไปทำนะลูกนะลูกควรสิไปทำการเลเซอร์บราซิเลียนมาอ่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องทำป่ะเพราะมันก็ไม่มีคนเห็นอะไรป่ะหรือว่าเราก็ดูแลความสะอาดดีมันก็ไม่ได้มีความแบบเชื้อราเชื้อไรอะไรนึกออกป่ะทุกคนแต่ทำไมดาราผู้ชายชอบทำกันวะ อันนี้ฉันแบบในแยกในมุมแบบผู้ชายก่อนนะก็คือนั่งคิดนั่งอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยรู้ละเขาให้ผลว่าผู้ชายที่ทำเนี่ยกว่า 98% เนี่ยทุกคนเฮ้ยเยอะไปป่ะวะ 98% เนี่ยที่เขาทำกันเพราะอะไรเพราะว่ามันช่วยทำความสะอาดแล้วทำให้ผิวเนี่ยมันดูแบบเหมือนเราเป็นเด็กน้อยอะแต่จริงๆเราเคยดาคอนด้าเคยดาคอนด้าเคยดาคอนด้าน้อง คือจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าก็เลยใจว่างั้นก็ไปทำดีกว่าอย่างน้อยคืออยากรู้ว่ามันเป็น feel ไหนมันสะอาดไหมมันเจ็บไหมอะไรเงี้ยนะทุกคนซึ่งในสมัยก่อนนู้นเนี่ยที่คนไม่ค่อยทำกันเพราะอะไรรู้ปะมันเจ็บแกมันทรมานแบบในหัวทรมานอะแต่เขามาดูนวัตกรรมตอนนี้คือมันไม่เจ็บแล้วแล้วจริงๆนะหลายคนก็จะก็อ๋อสปอนเซอร์ รู้แก การที่เราจะได้รับเงินมาเพื่อเอาไอ้เนี่ยไปแลกอะมันไม่ต่างอะไรจากการที่แบบเหมือนเอาเงินมาให้เห็นไอ้นั่นของเรานะเว้ยแกเข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราต้องไว้ใจได้จริงๆเราเลยเลือกที่รู้สึกว่าพูดถึงขนนึกถึงใครกังนัมคลินิกกังนัมคลินิกขึ้นปึ้งว้าว นึงกดผิด โอเคกลับมาละเฮ้ยนี่ฉันมารีวิวการโกนขนน้องชายโกนหมออ้อยครั้งแรกในชีวิตเหรอเนี่ย ซึ่งการทำครั้งนี้ของแตงนะครับเรียกว่าการทำบราซิเลียนนะครับทุกคนนะบราซิเลียนเนี่ยจะต่างจากทำบิกินี่นะบิกินี่หมายถึงว่าจุดที่เป็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพูดง่ายๆก็คือเขาจะทำให้ขนตรงนั้นมันไม่แลบออกมาให้มันดูแบบมีความเรียบร้อยแต่บราซิเลียนก็คือทั้งหมดเลยมีความเนียนมีความเป็นผิวแบบผิวเด็กสิ่งที่ต้องกังวลคือหนึ่งมันจะเป็นขนคุดไหมมันจะกวนเป็นคันกลัวแบบเป็นตะปุ่มตะอะไรเงี้ยมันเข้าใจปะมันไม่น่ารักอะซึ่งนี่จะมีเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง Long Pulse Nd:YAG นะครับทุกคนนะเครื่อง Long Pulse Nd:YAG เนี่ยเป็นเครื่องที่แบบตังกล้าพูดว่าเป็นเครื่องที่มันดีมากๆเพราะว่ามูลค่าของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงนะทุกคนนะคือมันเหมือนจะเจ็บเว้ยทุกคนแต่ว่ามันไม่เจ็บมันเป็น feel เหมือนแบบคือมันโกนโกนใช่ปะมันจะมีลมเย็นแล้วก็มีการแบบตึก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 ซึ่งจุดนั้นมันไม่รู้ว่ามันขนแข็งหรือขนอ่อนหรืออะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ฉันรู้สึกว่าตังไม่เจ็บเว้ยความรู้สึกนั้นอาจจะไม่เจ็บนะเราอาจจะโอ๊ยมันเจ็บอะไรพี่แต่ฉันรู้สึกว่าไม่เจ็บเลยแบบทำแล้วเหรอวะมีความนอนมีความอะไรเงี้ยและหลักคือกังวลที่สุดเลยนะเขินแม่มันเขินมันเป็น feel แบบไม่เขาจับของเราอะแบบตึ๊ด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 อ่ะสมมตินี่นะเราก็จับพลิกไปตึ๊ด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 อย่างเงี้ยแกแม่ตึ๊ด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 ซึ่งเราเนี่ยเคยทำขนที่หนึ่งมาแล้วรู้สึกว่ามันคันมากๆเว้ยทุกคนแต่เนี้ยออกมาปุ๊บเราพยายามแบบอ่ะบิดซ้ายขวาแบะแอะโซเอะเอะเอะมันไม่คันอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์เขาตรงดีจังเลยอะที่บอกว่านึกถึงขนนึกถึงกังนัมคลินิกเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้โทรมาเลยสิคะ190แล้วไม่ใช่ซึ่งสาขาที่มันใกล้บ้านที่สุดอะทุกคนเมื่อก่อนต้องไปกรุงเทพไปแล้วก็คือไปสายทุกคนสังเกตคลิปก่อนๆที่ฉันเคยไปทำที่กังนัมได้เลยคือฉันต้องวิ่งจากมาราธอนแต่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าแบบไม่ต้องวิ่งเพราะอยู่แค่พัทยาฉันอยู่ใกล้บ้านทั้งมากคือเรียกได้ว่าถ้าจะมีทุกๆแบบในเซ็นทรัลในเดอะมอลล์ในกรุงเทพเนี่ยถ้าจะมีแบบนะมีที่ไหนไม่มีเนี่ยพูดหน่อยล่าสุดคือภูเก็ตเลยก็มีแล้วคือทุกคนทุกที่สามารถเอาขนออกที่นั่นได้เลยนะครับแล้วจากการโกนเนี่ยกลับมานะทุกคนนะอาบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันแสบหรือคันใดๆนะครับหลังจากที่กลับมาแล้วคือตอนนี้เนี่ยผ่านไปประมาณ3วันแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกคันไม่รู้สึกแบบเจ็บแสบมันไม่รู้สึกแบบว่าระคายเคืองอะไรทั้งสิ้นเลยจริงๆอ่ะคนทำเนี่ยต้องมีความชำนาญประมาณนึงด้วยแล้วก็ต้องมีใบมีดโกนที่มันสะอาดจริงๆนะครับทุกคนนะโอเคเข้าใจปะถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเราคงจะแบบพูดออกมาได้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีก็รู้สึกว่าถ้าทุกคนจะทำขนนะมันก็จะนึกถึงกังนัมแล้วก็เลยแบบแต่จะกังนัมก็ได้วะพอถ้าไม่ดีเราก็แบบเป็นของผู้บริโภคของเราไงแล้วหลังทำคือชีวิตมันง่ายขึ้นแบบ 100% ง่ายยังไงพี่แตงมันง่ายที่ว่าหนึ่งเลยคือมันขยับตัวอะไรคล่องไปหมดมันดูโล่งมันสบายมันแบบเป็นจุดที่แบบเฮ้ยมันดีจริงๆนะเว้ยมันแบบมันสบายจริงๆอ่ะทุกคนแต่รู้สึกว่าตอนแรกคือแบบผู้หญิงผู้ชายทำทำไมวะทำทำไมก็ไม่มีใครเห็นไปเลยป้านอกจากแฟนเราหรือว่าคนไม่มีแฟนหรืออะไรสุดท้ายคือมันโล่งมันสะอาดมันแบบมันเหมือนเด็กน้อยจึง ตึงตึงตึงแต่ว่าน่ารักอะทุกคนซึ่งหลายคนที่เขินเนี่ยทุกคนอาจจะแนะนำว่าเฮ้ยทำ IPL ได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆแต่ไม่ค่อยแนะนำ IPL เท่าไหร่นะเพราะว่าถามว่ามันดีไหมมันก็สามารถใช้ได้แต่ตั้งกล้าพูดเลยว่ามันก็จะไม่ลงไปถึงรากขนคุณจริงๆนึกออกปะซึ่งเจ้าตัวรองเท้า ND YAG ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเข้าถึงรากขนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้กลิ่นไม่ไหม้หน่อยเพราะมันเข้าไปลึกจริงๆหมายถึงว่าถึงรากขนเลยขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีความหลุดหรืออ่อนลงพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บคุณจะไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไปเพราะว่าขนมันคุณมันบางแล้วจริงๆหมายถึงว่ามันบางนี่หมายถึงว่ามันดีนะแล้วราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ตั้งนับได้นะครับทุกคนนะมันไม่ได้แพงเกินไปสำหรับการทำแบบจุดที่มันอ่อนโยนจริงๆและคำถามสุดท้ายถ้าเสร็จอันนี้แล้วถ้ามันขึ้นอีกจะไปทำอีกไหมทำแต่ขอทำกับคนเดิมได้ไหมล่ะ
ก็เขินนะไม่อยากเปลี่ยนคนบ่อยๆแล้วก็ไม่ใช่คนง่ายๆขนาดนั้นนะแก
ที่สำคัญนะพี่คนทำให้ตังเนี่ยเขาดีมากเลยอะดีหมายถึงว่าเขาไม่ได้มาแบบพูดหรือแบบเขินไหมคะคือเขามาถึงปุ๊บเขาทำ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 แล้วเขาก็ไม่ได้แบบนิ่งเกินไปเลยนะเขาแบบว่าเจ็บแล้วบอกได้เลยนะคะโอเคไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราผ่อนคลายว่ะมันเหมือนแบบเราไม่ได้เกรงเกินไปหรือเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นนะแม่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเฮ้ยมันรู้สึกดีเว้ยทุกคนก็เลยเป็นการโกนหมออ้อยหรือว่าการทำบราซิเลียนที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดในชีวิต เอาเป็นว่าใครอยากทำนะครับทุกคนที่กังนัมคลินิกนะครับก็สามารถทำได้เลยเดี๋ยวขึ้นทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับทุกคนใครเคยทำหรือไม่ทำก็คอมเมนต์กันหน่อยนะหรือใครมีข้อเสียก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยตั้งจะมาอ่านนะครับแล้วจะดูว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในอนาคตนะครับแค่ทุกคน add ไลน์ @กังนัมคลินิกนะครับก็ได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทไปเลยเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะถ้าเครื่องไม่ดีจริงเนี่ยคลินิกไม่กล้าแจกฟรีให้แน่นอนมาทดลองใช้กันนะครับ เฮ้ยตั้งก็ไปเลเซอร์แขนด้วยนะทุกคนจะบอกว่าแขนเนียนมากดูดิเนี่ยคือแบบไม่มีขนเลยอะคือขนแขนตั้งเนี่ยมันค่อนข้างจะบางอยู่แล้วนะครับทุกคนนะเพราะตั้งก็บำรุงหลายตัวนะครับที่มันเกี่ยวกับขนนะครับทุกคนนะไงก็ประมาณนี้แหละทุกคนฝากทุกคนกด subscribe และกดไลค์คลิปนี้ไว้เยอะด้วยนะครับทุกคนเป็นการรีวิวที่แบบนะแม่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย